ขยายนโยบายกระจายข่าวสารให้ถึงประชาชน ใต้สันติสุข ช่วงกล่องข่าวชาวบ้าน
ขอเชิญพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะคะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะรับส่งเสด็จนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ
โดยเมื่อวันนี้นะคะยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะได้มีพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศซึ่งก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะคะประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแก่ผู้ชนะเลิศการทดสอบจำนวนสิบสองคนนะคะณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะณเวลา
อ่าฮะ
สิบแปดนาฬิกาพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดรวมไปถึงอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนสามสิบเอ็ดคนนะคะพร้อมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้นะคะที่รับการคัดเลือกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนถึงสามสิบสามคนค่ะณที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้ที่ภาคใต้ตอนล่างก็มีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับประชาชนในจังหวัดปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียงที่เดินทางมาร่วมเฝ้าละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีลานพระรูปรห้าตลอดเส้นทางที่พระองค์ทรงเสด็จนะครับขอให้ประชาชนได้นำอุปกรณ์การฝนยาประจำตัวมาให้พร้อมด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่
ค่ะ กันอืม ค่ะก็จะมีในส่วนของช่อง เอ็น บี ที ทู เอช
อืม
ดีนะคะ
ครับผม
ในโอกาสนี้นะคะก็ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยก็จะเป็นช่องของโทรทัศน์นะคะอย่างที่หมานเรียนมาเมื่อสักครู่หนึ่งว่า
อ่า อ่า ครับผม
เอ็น บีที
อืม
สอง เอช ดี นะคะก็เป็นช่องสองแล้วก็ช่องสิบเอ็ดในระบบดิจิทัลนะคะแล้วก็ทางสวทนี่แหละในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์นะคะของเราของเรามีถ่ายทอดไหมคะพี่มีด้วยเนาะอ่าสวทเบตงเราก็มีถ่ายทอดด้วยนะคะรวมถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้เลยนะที่แฟนเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ นะฮะ มีด้วยรับสัญญาณฮะ อ่า